อย่าลืมกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้มีรีวิวนะครับ ก็จะเป็นตัวรุ่นใหม่ของทาง OceanX เลยนะครับผมเป็นรุ่นที่หลายๆ คนรอนะครับ ก็จะเป็นตัวรุ่นที่มีชื่อรุ่นว่า Vintage Shark Master GMT นะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ GMT จะมี แต่ว่ามันจะไม่ใช่ที่เป็นเครื่อง automatic นะครับอย่างที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกล่องก่อนนะครับ กล่องเหมือนเดิมนะครับ OceanX ก็จะเป็นกล่องหนัง PU บุด้วย แล้วก็มีตัวกรอบไม้อยู่นะครับผมเป็นกล่อง 2 ชั้นนะครับ ก็จริงๆเนี่ยออกมาซีรีส์ของตัว GMT เนี่ยที่เป็น automatic นะครับ มันจะออกมาเนี่ยทั้งหมดอยู่ที่ประมาณสัก5-6 ตัวนะครับผมแต่ผมจะแบ่งเป็นซีรีส์เซตนี้ก็คือจะเป็นเซตตัวเรือนที่เป็น steel แบบนี้นะครับ พร้อมกับเซตเข็มที่เป็นเข็มเบนซ์นะครับผมก็จะทำออกมาทั้งหมด 3 สี 3 รุ่นครับ เดี๋ยวจะพยายามวางไว้ให้ได้นะครับนี่ครับ นี่ครับก็จะมีทั้งหมด 3 รุ่นนี้นะครับที่เป็นตัวเรือน steel ล้วนนะครับ สีเงินล้วนแล้วก็ในส่วนของ เซตเข็มจะเป็นเซตเข็มเบนซ์นะครับผมมีอยู่ 3 สีด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะเรียงให้ดูนะครับ ก็รุ่นแรกรหัสนะครับ 531 ก็คือตัวนี้ นะครับผมเลขรหัสผมเรียงตามเลขน้อยไปมากนะครับ ก็คือตัว 531 ก็คือตัวนี้นะครับผมก็คือจะเป็นครึ่งบนที่เป็นสีเขียว แล้วก็ครึ่งบนเป็นสีดำครึ่งล่างเป็นสีเขียวนะครับเป็น bezel 2สีนะครับที่เป็นเซรามิกครับ สำหรับ Vintage GMT นะครับผมรุ่น 42 มิลนะครับผมจะเป็นเคสไซส์ 42 มาพร้อมกับการกันน้ำ 500 เมตรนะครับ แล้วก็กลไกที่หลายๆ คนรอกันก็คือ จะเป็นกลไก automatic นะครับผมที่เป็น GMT นะครับแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องจากทาง Seiko นะครับที่ Seiko เนี่ยเพิ่งออกตัวของทาง Seiko เองที่เป็น automatic GMT ออกมาล่าสุดนี้นะครับ เมื่อประมาณ เดือน 2 เดือนที่แล้วนะครับผมก็ได้ออกมาแล้วก็เครื่องตัวนี้เนี่ยก็นำมาประจำการในเครื่องตัวนี้ด้วยนะครับผมรหัสของมันก็คือ NS34 GMT หรือว่าข้างใน Seiko จะเรียกว่า 4R34 GMT นะครับผมเป็นเครื่องตัวเดียวกันเลยนะครับ เพียงแต่เป็นรหัสที่เขาขายให้ภายนอกนะครับผมก็จะเป็น NS34 GMT นะครับ มาดูที่ตัวเรือนนะครับผมตัวเรือนตัวนี้เนี่ย Vintage Shark Master เอามาจากรุ่น 42 มิลที่เคยขายก่อนหน้านี้นะครับหลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้ว มีความกว้าง 42 มิลนะครับมี crown guard ด้านข้างเม็ดมะยมกันกระแทกได้นะครับผม bezel เป็นเซรามิก กระจกจะแตกต่างกับตัว 42 มิลรุ่นก่อนหน้านะครับ จะเป็นกระจก flat sapphire ครับผมก็คือเป็นกระจก sapphire เลี่ยมนะครับกันรอยได้ แล้วก็จะมีเลนส์ขยายวันที่2 เท่าอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ ก็แตกต่างกับตัวรุ่นก่อนหน้าที่เป็นกระจกโดมที่จะไม่มีเลนส์ขยายวันที่ ตัวนี้จะมีเลนส์ขยายวันที่ให้มันมาด้วยนะครับผมสายเป็น stainless steel นะครับ ข้อกลางขัดเงานะครับผมแล้วก็บานพับเป็นแบบ 2 ชั้นแบบนี้ นี่นะครับ งานตัวเรือนแทบจะคล้ายๆกับตัว 42 มิลตัวก่อนหน้านะครับผมเดี๋ยวผมลองทาบข้อมือให้ดูไซส์ 42 นี้ก็ข้อมือประมาณสัก 6 นิ้ว 6.2 นิ้วนะครับน่าจะใส่ได้กำลังสวยนะครับ ถ้าเล็กกว่านี้ก็อาจจะใส่แล้วดูกลางๆนิดนึงแต่ขึ้นอยู่กับว่าบางคนอาจจะถนัดเคยใส่ไซส์ใหญ่มาบ้างแล้วนะครับนี่ครับ สีเขียวดำอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสีหนึ่งที่ลูกค้าจองเข้ามาเยอะนะครับ แล้วก็เป็นสีที่ค่อนข้างสวยนะครับ แล้วก็เป็นสีที่ทาง Seiko ยังไม่มีด้วย Seiko ทำออกมารู้สึกจะมีเป็นสีแบทแมนสีดำอะไรพวกนี้นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นสีเขียวดำเขียวดำนะครับ เข็ม GMT เป็นสีเขียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานนะครับของเข็ม GMT ของทางเครื่อง Seiko NS34 ตัวนี้นะครับผมก็สามารถแฮกเข็มวินาทีได้นะครับ ไม่รู้ยมเป็นแบบขันเกลียวนะครับ ดึงออกมานอกสุดเข็มวินาทีจะหยุดเดินแบบนี้ นะครับผมแล้วก็ตั้งเวลาเวลาตั้งเวลาก็จะสังเกตว่าเข็ม GMT จะคล้อยตามไปด้วยนะครับ ตัวนี้ตั้งแบบ24 ชั่วโมงเอาไว้อยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าสมมติหมุนไปตรงเลข 9 ก็คือนี่ครับ จะเป็นช่วง 9 โมงเช้านะครับ ก็จะอยู่ตรงระหว่างเลข 8 กับเลข 10 ตรงนี้นะครับ ก็คือจุดตรงนี้จะเป็น 9 นาฬิกานะครับ แล้วก็จะมีตัว เวลาที่เราปรับวันที่หรือ GMT นะครับ จะอยู่ครึ่งจังหวะเหมือนกับเครื่อง 3 เข็มทั่วไปนะครับ ก็ดึงออกมาครึ่งจังหวะเข็มวินาทีจะไม่หยุดเดินนะครับ หมุนลงตรงนี้จะเป็นวันที่ครับ สังเกตวันที่จะเปลี่ยนนะครับ แต่ถ้าหมุนขึ้นนะครับ ผมเข็ม GMT ก็จะกระโดดมาแบบนี้ครับนี่ ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเครื่องที่เหมือนกับ ETA นะครับผมตัว GMT นะครับ ก็จะเป็นรหัสพวก 2 2836 พวกนี้นะครับผมเป็น GMT เนี่ยการใช้งานแทบจะคล้ายกันเลยนะครับผมก็เวลาตั้งเข็ม GMT ก็ใช้การหมุนครึ่งจังหวะนะครับตำแหน่งเดียวกับวันที่นะครับ เป็นแบบ Quick Set ครับ มันก็จะปรับค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมตัวส่วนของเข็ม GMT นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโซนหน้าปัดกันบ้างนะครับ หน้าปัดตัวนี้เป็นสีดำนะครับดำแบบดำ lacquer นะครับผมเป็นดำเงานะครับผมแล้วก็เข็ม GMT จะเป็นสีเขียว สีตรงกับครึ่งล่างของตัว bezel ที่เป็นเซรามิกสีเขียวเหมือนกันนะครับผมพรายน้ำเป็นสีขาวครับมีกรอบเงินๆอยู่รอบๆเซตเข็มสีเงินครับนี่ครับ มีพรายน้ำทั้งตัวส่วนของบนหน้าปัดที่เป็น marker สีขาวเซตเข็มแล้วก็ bezel นะครับเดี๋ยวผมจะโชว์ขึ้นคลิปให้ดูนะครับ ก็จะเหมือนกันในทุกรุ่นเลยนะครับผมถ้าจะไม่แตกต่างกัน แล้วก็ตัว bezel นะครับผมตัวนี้ bezel หมุนได้รู้สึกหนึ่งทิศทางนะครับ จะเป็นแบบทวนเข็ม นาฬิกานะครับผม bezel มีความแน่นนะครับ120 คลิกครับผมเป็นเซรามิกด้วยก็จะกันรอยได้ทั้งหมดนะครับผม นี่ก็คือตัวรุ่นรหัสนะครับผม531นะครับผมที่เป็นสีครึ่งดำกับเขียวนะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งครับที่ลูกค้าจองกันค่อนข้างเยอะจริงๆตัว steel เนี่ยจองค่อนข้างเยอะทั้ง3สีนะครับเนื่องจากเป็นรุ่นที่ขายดีนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยจะแตกต่างกับรุ่นก่อนหน้าคือจะเป็นตัวรหัส5551นะครับผมนี่ครับจะเป็นครึ่งดำกับสี bezel น้ำตาลช็อกโกแลตนะครับแล้วก็ตัวเข็ม GMT เนี่ยมันก็จะเป็นโทนสี rose gold นะครับผมแล้วก็เซตเข็มข้างในเป็นสี rose gold ครับกรอบต่างๆรอบๆภายในก็จะเป็นสี rose gold ครับ สีโทนนี้ค่อนข้างสวยนะครับผมเพราะว่าตัวของจริงเนี่ย Rolex เนี่ยก็จะมีโทนสีแบบนี้ที่เป็นครึ่งดำกับครึ่ง bezel น้ำตาลที่เป็นสีช็อกโกแลตแบบนี้นะครับนี่ จะลองทาบให้ดูนะครับตัวนี้รหัส 551 นะครับเดี๋ยวตะกี้ผมข้ามตัว 541 ไปเดี๋ยวให้ดู 541 ปิดท้ายแล้วแทนนะครับ มันพับเหมือนกันส่วนประกอบต่างๆเนี่ยแทบจะเหมือนกันหมดเลยนะครับต่างกันแค่ตัวสีครับ สีน้ำตาลเนี่ยมันได้ความหรูวินเทจนะครับนี่ครับ แล้วก็หาแบรนด์อื่นๆที่ทำสีน้ำตาลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน้อยโดยเฉพาะน้ำตาลโทนนี้นะครับสกอเล่เคยมีเมื่อก่อนนี้แต่ตอนหลังๆมาทำเป็นมันจะเป็นน้ำตาลหรือน้ำตาลแดงๆนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นน้ำตาลช็อกโกแลตที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ก็ทำมาคล้ายๆกับ ตัวพันเมตรที่เคยทำตัวขอบที่เป็น สีช็อกโกแลตเหมือนกันนะครับก็ค่อนข้างสวยเหมือนกันนี่ครับไซส์42 มิลนะครับการใช้งานฟังก์ชันเหมือนกันทั้งหมดนะครับได้กระจก sapphire เลนส์ขยายวันที่ bezel เป็นเซรามิกนะครับส่วนด้านบนเนี่ยจริงๆแล้วก็คือกันรอยได้หมดเลย นะครับแล้วก็ตัวรหัสต่อมานะครับก็คือตัว 541 ก็คือตัวแบทแมนนะครับแบทแมนก็คือสีครึ่งบนดำแล้วก็ครึ่งล่างน้ำเงินนะครับเซตเข็มเหมือนกันนะครับจะเป็นสีเงินนะครับแล้วก็เข็ม GMT เป็นสีน้ำเงินเหมือนกับครึ่งล่างของตัว bezel นี่ครับตัวเรือนเป็นแบบ steel นะครับผมการขัดงานตัวเรือนค่อนข้างดีนะครับข้อกลางของตัวสายจะเป็นแบบขัดเงาทั้งหมดเลยนี่นะครับนี่ผมยังมีฟิล์มอยู่นะครับผมแกะมาจริงๆเนี่ยก็เงาวับนะครับ บานพับมีโลโก้ทางแบรนด์นะครับผมมี micro adjust ได้4ตำแหน่งนะครับฝาหลังเป็นแบบขันเกลียวนะครับผมฝาหลังทึบแล้วก็จะมีเลขที่รุ่นเลขที่ตัวเรือนต่างๆยิงเอาไว้ทุกเรือนนะครับผม เปลี่ยนสายนะครับใช้การไขเอานะครับผมด้านข้างนะครับเป็นเหมือนกับ Rolex นะครับก็จะใช้ไขควงหัวแบนในการไขเอา นี่นะครับผมอันนี้คือรหัส 541 นะครับผมเดี๋ยวจะลองทวนให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ทั้งหมด 3 รุ่นนะครับที่ออกกันมานะครับผมสีเขียว มีรหัสว่า 531 นะครับผมนี่ครับ แล้วก็ 541 ก็คือตัวแบทแมนนะครับ <coughs> อันนี้ชัดๆนะครับผมแล้วก็ตัว 551 นะครับผมจะเป็นโทนสีน้ำตาลแบบนี้ครับ ก็สำหรับเซตเข็มที่เป็นเซตเข็มเบนซ์เนี่ยจะมีให้เลือกตามนี้นะครับตัวเรือน steel นะครับมีให้เลือก3สีนะครับจะเป็นสีโทนเขียวโทนน้ำเงินแล้วก็โทนน้ำตาลนะครับโทนน้ำตาลมีความแตกต่างนิดนึงตรงที่เซตเข็มจะเป็นสี rose gold นะครับแล้วก็กรอบต่างๆก็เป็นสี rose gold พรายน้ำรอบๆ bezel จะเป็นสีออกน้ำตาลครีมนะครับ ส่วนอื่นๆเหมือนกันหมดนะครับตัวเรือน42 มิลนะครับกันน้ำได้500 เมตรมีกระจก sapphire ขอบเซรามิกนะครับก็วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นใหม่ตัวนี้นะครับราคาบอกก่อนราคาป้ายเนี่ยมันจะอยู่ที่ 18,500 บาทนะครับผมตอนนี้ส่วนลดต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเหลืออยู่ 17,000 บาทถ้วนนะครับผมสามารถที่จะผ่อน 0% ผ่านทาง Shopee อะไรพวกนี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับก็ฝากเข้าไปดูใน Shopee ร้านด้วยนะครับ ก็วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมรีวิวตัวล่าสุดของทาง OceanX นะครับก็คือตัว Vintage Charge Master GMT เซ็ตเข็มเบนซ์ครับ